สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ เวลาพูดถึงเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยนะครับ พื้นฐานสำคัญที่หลายๆ องค์กรทั่วโลกนะครับใช้กันในการเป็นหลักเป็น framework ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ก็คือตัว core value หรือตัวค่านิยมหลักขององค์กรนั่นเอง คือสิ่งที่คนในองค์กรให้ความสำคัญ ใช้เป็นแนวในการคิดในการปฏิบัติในการตัดสินใจ และถ้าคนทั้งองค์กรเนี่ยใช้ค่านิยมหลักขององค์กรหรือ core value เนี่ยในการใช้ชีวิตในการทำงานอย่างเป็นปกติแล้ว วัฒนธรรมองค์กรมันก็เกิดขึ้นครับ แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดี เราจะไปเอา core value ต่าง ๆ พวกนี้มาจากไหนดี หรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่ามันมี core value อะไรบ้าง ที่องค์กรชั้นนำระดับโลกเนี่ยเขาใช้กัน วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าถึง core value สิบ ตัวนะครับ ที่ถูกใช้กันมากที่สุดเลยครับ โดยองค์กรยักษ์ใหญ่ของโลก ซึ่งข้อมูลอันนี้ผมได้มาจากเพจ Build Your Culture นะครับ ซึ่งเป็นเพจที่รวบรวมเรื่อง core value ไว้อย่างเป็นระบบเลยครับ โดยผมจะขออนุญาตเรียงจากอันที่ สิบ ไปหาอันที่ หนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วดูซิว่า สิบ ตัวเนี้ยมีอันไหนบ้างที่มันตรงกับที่ท่านคิดอยู่ แต่ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้นะครับว่า core value ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงการที่องค์กรใช้คำคำนี้แบบตรงๆ เป็นไปได้ครับที่คำสองคำเนี่ยที่องค์กรใช้ต่างกัน อาจจะมีความหมายใกล้เคียงกันก็ได้ ซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นอีกระดับหนึ่งละ เราคงไปไม่ถึงตรงนั้น เราจะมาดูว่าคำอะไรที่เขาใช้ร่วมกัน เอาตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ ลำดับที่ สิบ นะครับ collaboration ครับ จากการที่เพจนี้เขาได้รวบรวมนะครับ เขาบอกว่ามี ยี่สิบสอง องค์กรครับ ที่มีคำว่า collaboration ปรากฏอยู่ใน core value อันนี้เท่าที่ข้อมูลเขารวบรวมมานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าโดยทั่วโลกแล้วก็องค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะมีมากกว่านี้ อันนี้อยู่ในอันดับที่ สิบ การร่วมมือการสอดประสานกัน ซึ่งวันนี้เวลาเราพูดถึง collaboration เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการทำงานภายในหน่วยงานในแผนกของเราอย่างเดียวละ มันหมายถึงการทำงานสอดประสานกัน ข้ามแผนกข้ามสายงาน หรืออาจจะหมายถึงการข้ามองค์กรเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญขององค์กรยุคใหม่นะครับ ตัวอย่างของบริษัทที่มีคำว่า collaboration เนี่ยแบบเป๊ะๆเลยเป็น core value นะครับ ก็อย่างเช่น Cola Pfizer Visa แล้วก็ American Airlines อันนี้เรามาดูอันดับ เก้า บ้างนะครับ อันดับ เก้า คือ diversity ครับ ทางเพจนี้บอกว่ามี ยี่สิบสาม องค์กรครับที่ใช้คำนี้เป็น core value ครับ diversity เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วครับ ความหลากหลาย การยอมรับว่าความแตกต่างเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่เป็นปัญหา ตัวอย่างองค์กรที่ใช้ diversity เป็น core value นะครับ Adidas Chevron Boeing แล้วก็ UNICEF ครับ ต่อไปอันดับ แปด accountability งานคงสำเร็จได้ยากครับ ถ้าคนในองค์กรขาด accountability ตัวอย่างขององค์กร ซึ่งองค์กรที่ใช้คำว่า accountability เป็น core value เลยเนี่ยนะฮะ ตามที่เพจนี้เขาได้รวบรวมไว้เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์กรด้วยกัน ประกอบไปด้วยยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น Honda Coca-Cola Kellogg แล้วก็ Lacoste ต่อไปอันดับที่ เจ็ด ครับ Teamwork ครับ ในเพจนี้เขาบอกว่ามี ยี่สิบแปด องค์กรเช่นกันครับ Teamwork อาจจะเป็นคำที่ดูใกล้ตัวมากกว่าคำว่า collaboration แต่ก็ยังจำเป็นมากๆนะครับ ตัวอย่างองค์กรที่ใช้คำว่า teamwork เป็น core value ในองค์กร American Express Merck Oracle Goodyear ครับ ผ่านไป สี่ แล้วครับ ตอนนี้เหลือหกนะครับ อันดับที่ หก Quality เขาบอกมี สามสิบสอง องค์กรครับที่ใช้คำว่า quality เนี่ยเป็น core value แสดงว่าองค์กรพวกนี้ก็ต้องเน้นเรื่องของคุณภาพ หรือการให้ความสำคัญกับคุณภาพในงานเนี่ยมันเป็นหัวใจของธุรกิจเขา ตัวอย่างขององค์กรที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ที่ใช้คำว่า quality เป็น core value นะครับ สาม เอ็ม นะครับ Volkswagen Airbus John Deere แล้วก็ Intel แล้วคราวนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ อันดับที่ ห้า ครับ Safety ครับ ในเพจนี้เขาบอกว่ามี สามสิบหก องค์กรครับ ที่ใช้คำว่า Safety เนี่ยเป็น core value ครับ ประกอบไปด้วย Subaru FedEx DuPont Nissan ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าองค์กรพวกนี้เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยของพนักงาน แล้วก็ของลูกค้าด้วย อันดับที่ สี่ Excellence ความเป็นเลิศนั่นเอง ดูสิครับว่าองค์กรไหนบ้างที่ความเป็นเลิศเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขา ในนี้มีทั้งหมด สามสิบแปด องค์กรครับที่ใช้ core value ตัวนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ Ferrari Rolls-Royce Walmart Cigna แล้วก็ Samsung องค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อันดับที่ สาม ครับ Respect อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับ ที่ Respect เนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับ สาม เลย การเคารพในความเป็นมนุษย์ การให้เกียรติกันและกัน ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่องค์กรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมองเป็นเรื่องสำคัญในการทำงาน ตัวอย่างองค์กรก็อย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Heineken Walmart แล้วก็ Avon คราวนี้มาถึงอันดับสองแล้วครับ ทายถูกกันมากไหมครับ อันดับสอง ผมเชื่อหลายๆคนน่าจะ คิดว่า อันดับที่เหลืออยู่เนี่ย น่าจะมีตัวนี้นะครับ อันดับที่สองก็คือ innovation มีทั้งหมด หกสิบ องค์กรด้วยกันครับ ที่มี innovation เป็น core value อย่างที่ผมพูดเสมอเลยครับว่า innovation มันกลายเป็นลมหายใจขององค์กรไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลกอะไรที่องค์กรทั่วโลก โดยเฉพาะองค์กรชั้นนำของโลกเนี่ย มีคำคำนี้เป็น core value เหมือนกับบริษัทในประเทศไทยหลายๆ บริษัทก็มีคำว่า innovation เป็น core value เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างนะครับ บริษัทอย่าง Airbus Sherwin Williams Netflix แล้วก็ Kimberly Clark ผ่านไปเก้าแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่า พวกเราเดาออกไหมว่าอันดับหนึ่งคืออะไร ซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ย มีปริมาณของบริษัทที่ใช้คำคำนี้เนี่ยมากกว่าลำดับที่สองเนี่ยต่างกันเป็นเท่าตัวเลย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องค์กรครับ ที่ใช้ core value ตัวนี้ร่วมกันนั่นเอง นั่นก็คือ integrity ครับ integrity เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ความตรงไปตรงมาความซื่อสัตย์ จริยธรรม การยึดถือความถูกต้อง ตัวอย่างองค์กรนะครับ Adidas Caterpillar Delta Airlines Roche แล้วก็ Levi Strauss และนี่คือ Top สิบ ของ Core Value ที่ได้รับการนำไปใช้มากที่สุด โดยบริษัทชั้นนำของโลกครับ อย่างที่บอกนะครับ เพจเนี้ยเขารวบรวม เฉพาะ keyword ที่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ในเชิงความหมายเนี่ยแต่ละองค์กรก็อาจจะใช้ความหมายที่แตกต่างกันไปบ้าง ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านอาจจะได้ไอเดียบางอย่าง เวลาท่านจะไปคิด core value ของท่านนะครับ ก็จะได้เห็นว่าองค์กรชั้นนำของโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ core value ตัวไหนกันบ้างครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ